สวยขนาดเลย
นะ
โอ้ยขาขาวๆ
อุ้ยขาดซ้ำตัวไหน ตัวนี้นะได้บ่ ได้โอ้ขายาวจ้ะ เดี๋ยว
โอ้ย
นี่นะคะ
จ้า
อันนี้โพนที่สองของมื้อนี้แล้วจ้ะพี่น้อง แต่ว่าหางจากสิตัดต่อทันบ่หรือบ่ทัน ถ้าตัดต่อบ่ทันก็น่าจะเป็นมื้ออื่นเนาะสาวปุ้ยเนาะ
จ้า
เพราะว่าสาวรุ่งทำงานแล้วจ้ะพี่น้องเพราะว่าอยู่นี่ก็บ่ค่อยมีคลื่นปานใดแล้วจ้ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บ่าวต้อม All New Channel เนี่ยเด้อจ้าพี่น้อง แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเหือนำเด้อจ้า
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าสุขุสุคนจ้าได้ FC ใหม่ FC เก่าจ้า เบิ่งเฮ็ดจ้าพี่น้องสาวปุ้ยเมื่อยห้องละ จุดคุดถ่า เห็นจักดอกนะ
มันดอกน้อยจะหลายดอกอยู่เด้
สาวปุ้ยขุดถ่าเลยเด้อจ้าพี่น้อง ห้องนานมาเที่ยวสันยาก ยากเก็บแต่ลูกล่วงเด้อจ้าพี่น้อง
จักสีเฮ็ดงานจักสี พูดเฮ็ดพี่น้อง
ลายสำเร็จสาวปุ้ย ได้จะเก่งหน่อยนึง
ได้อยู่
นะ
น่าจะเก่งเลยจ้ะ
ก่อน ค่อยเฮ็ดได้อจ้าพี่น้องที่เหลือสาวปุ้ยเพิ่น พุทธาแล้ว พูนที่สอง จักสิลงทันหรือลงบ่ทันมาเนี่ย
เปลี่ยนตากล้องเลยจ้ะพี่น้องเมื่อยคุดหรือเปลี่ยนกันคุด
เนาะ ซาแท้สิว่าได้เนี่ยลองก่อน อุ้ยบ่ได้บ่ได้
เอาขามาน้ำเอาขามาน้ำ
ตักบ่สับวิ ถ่ายแล้วบ่
ถ่ายแล้ว
โอ้ยดังบล็อก
เป็นอะไรเป็นอะไร โอ้ยขามันกระแซบด้วยจ้าพี่น้องโอ้ยปุ่นน่ะ
ผลที่สองเด้อจ้ะพี่น้องจักสิลบทันอยู่บ่ มาเรื่อยๆงามสต็อปตัวนี้ โอ้ยขาดซ้ำตัวนี้ ตัวนี้นะได้บ่ ได้โอ้ขายาวจ้ะ เดี๋ยว
โอ้ย ขางามงาม
พอได้กินเดี๋ยว มาพี่ซับไว้ เห็นใช่ปะ
เห็นจ้าเห็นเห็นเห็น
โอ้ย ขาสั่น
ดึงกระลุ่นไปนำเนาะ
ถ้ามาสักเห็นใช่ปะ
เห็นจ้าเห็นเห็นเห็น บบัดคือบ่เห็นว่ามาตรงนี้
ไม่ผมเห็นเร็วแต่
สาวลุงคือตาดีเถอะวะ
ฮะ
สาวลุงคือตาดีเถอะวะ
บ่ออกว่ะ
แต่ผมไม่เจอมันไม่บ่พี่น้อยเดิน
อุ้ยหักซ้ำออกมาก็ยังหักอยู่เนาะ
โอ้ยขายาวยาว
ขึ้นมา เห็นปะ
เห็นจ้าเห็นเห็น
อะไร
ออกบ่
เดี๋ยวจิ้มนี่ก่อน
บ่แม่นวาลีลาเด้อจ้าพี่น้อง มันถอดยากจ้า เราต้องเอาหากมานำ เอาหากเอาสนับตีนมานี่แหละ
ขา
ขาเอาตีนมัน
ขา ขุดหักซ้ำออกไปเลย เสียดายเนาะ
จ้า
มาเถิบมา เอ้าผมเห็นตัวนี้เลย มันดำ ขาสั่นเนาะ
โอ้ย
ได้บ่
หิวแล้วได้เนี่ย
โอ้
ยค่ะเสียดายเนาะ
มาเดี๋ยวไปเก็บทาง
อึ๊บ สวยขนาดเลย
นั่น
โอ้ยขาขาว
บอกมันเลยไปแล้วพุดไปเลย
สวยงาม
ไปเลยไปทั้งหมดไป ตอนนี้ก่อนไหมอ่ะ
เลยจ้ะลูก อุ้ย
งามเนาะ ได้สำเร็จก็เอาเนาะสาวปุ้ย
จ้า
อันนี้ขาดแล้วตัวนี้ ได้จะแกงด้วยจ้ะพี่น้อง ขาดตัวนี้มา ถ้ามัน
โอ้ย ลุ้นนำ
ขาสั้น
สวยๆ
ตัวพี่นะ
จ้า มาเลย ดึงต่อรัวๆ เลย
แต่สำนี้เอาพุ่นมาเนี่ย
ทางพี่จ้า
เอาตัวใดก่อนเอา
เอาเลย ตัวใดก่อนก็ได้เลย เอาตัวนั้นแหละ
ขาดแล้วบ่เนี่ย
ขาดแล้วพ่อ
โอ้ ขาสั้นอ่ะเนี่ย
โอ้ย อุ้ย
สั้นสั้น ก่อน
ขาเนาะ
โอ้ย ขาดซ้ำตัวนี้
จะได้เนาะ
จะได้ ตัวนี้เด้ อ้าว หายตัวนี้ หัวหายตัวนี้ สุดท้ายก็งามเด้อจ้าพี่น้อง
จ้า
ตัวนี้เดี๋ยวเอาเนาะขาเนาะ
เอาเลย เอาเลย เฮ้ย
เสียดายเนาะ
เสียดายเลย
นานๆ จังเห็น แกงแซ่บ ไปสรุป ปานว่าแตะหมด
นี่อีกดอกนึง
โอ้ย ใส่เดือน โอ้ย โอ้ย
เสียดายเนาะ
เสียดายค่ะดิ
โอ้ย ยังนิดเดียว
เด้อจ้าพี่น้อง สรุปผลงานจ้า โอ้ ได้แกงนึงเนาะ สาวปุ้ยเนาะ
จ้า
ว่าแต่บ่หลายปานใดเด้อนี่
ถ้าดอกใหญ่กว่านี้เนาะ ได้หลายเลยจ้า อุ้ย สวยๆ งามๆ เลย
ถ้าดอกใหญ่ก็แฮ่งสิได้หลายเนาะ สาวปุ้ยเนาะ
จ้า
อันนี้โพนที่สองของมื้อนี้แล้วจ้าพี่น้อง แต่ว่าหากจะตัดต่อทันบ่หรือบ่ทัน ถ้าตัดต่อบ่ทันก็น่าจะเป็นมื้ออื่นเนาะ สาวปุ้ยเนาะ
จ้า
เพราะว่าสาวรุ่งทำงานนะจ้าพี่น้อง เพราะว่าอยู่นี่ก็บ่ค่อยมีคลื่นปานใดนะจ้า จ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้บ่าวต้อม ออนิวแชนแนลเลยจ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ จ้า FC ใหม่และ FC เก่า อยู่ทางในประเทศและต่างประเทศนะจ๊ะเนาะ ทุกๆ คอมเมนต์ ทุกๆ ไลค์เด้อจ้ะ
หอบบบสาวรุ่ง <laughs> เมื่อยเนาะ ขุดเห็ดก็เมื่อยเด้อจ้าพี่น้อง
เด้อจ้ะ ไป สาวปุ้ย หากัน
จ้า
เฝ้าเก็บบักม่วงนะจ้ะ นี่ ไป สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
ไป